คลิปนี้นะคะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนอกตำราอีกเช่นเคยมาดูกันเลยค่ะ เป็นแผ่น cooking sheet นะคะสำหรับทำขนมทำอาหารอ่ะเขาภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า cooking sheet เป็นแผ่น cooking sheet นะคะเออถ้าออกสำเนียงภาษาอังกฤษ cooking sheet นะคะตรงนี้ใช้ทำอาหารได้หลายแบบมุเฮียวฮักุก็คือไม่ฟอกสีขาวนั่นเองเฮียวฮักุคือฟอกเป็นสีขาวให้มันสีขาวแต่นี้มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ คือไม่ได้ฟอกสีนั่นเอง ถัดมา両面使用できますสามารถใช้ได้ทั้งสองหน้าโอเว่นเรียวริอาหารที่ประเภทแบบอบใช้กับอาหารประเภทแบบอบนะคะมุชิเรียวริอาหารที่นึ่งแบบนึ่งนะคะโอกาชิซึกุริทำขนมเดนชิเรนจินิโมก็คือสามารถใช้กับเตาไมโครเวฟก็ได้ด้วยคุつかないラクラクคุつかないคือมันไม่ติดในแผ่น A แผ่นนี้นะคะแผ่น cooking sheet เนี่ยมันไม่ติดในถาดอบラクラクคือสบายไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามแม่หญิงเซนเซได้ทุกช่องทาง ไปแล้วค่ะ